สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาพบกับรายการ
ไซ
ไซ
นิวส์ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมนวัตกรรมใหม่ จากโรงเรียนสันติสุขของเราค่ะ
ค่ะ แล้วมันคืออะไรเหรอคะพี่ฟ้า
อยากรู้นะคะก็ตามมาดูเลยค่ะ
ไปกันเถอะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ขอให้น้องเขาอ่ะแนะนำตัวก่อนค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายแทนไทยชื่อเล่นเบนซ์ครับ
อ๋อ น้องเบน อันนี้มันเขาเรียกว่าเครื่องอะไร สิ่งประดิษฐ์อะไรเหรอคะ
ค่ะ
จักรยานผลิตไฟฟ้าครับ
อ๋อค่ะแล้วมันมีหลักการทำงานยังไงบ้างอะคะ
อ๋อ เหรอ ใช่
ก็คือนะครับในขณะที่ปั่นล้อก็จะหมุน
พี่สาธิตได้ไหม พี่ปั่นได้ไหมคะ
อ๋อลองปั่นเลยเนาะ
โอเค พี่ลองปั่นเลยเนาะค่ะ แล้วมันเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยียังไงนะคะน้องเบน
ก็คือมันเป็นพลังงานไฟฟ้าทดแทนนะครับอีกอย่างเราก็
อ๋อ
นำไดชาร์จรถยนต์มาประยุกต์ใช้เป็นส่วนผลิตไฟฟ้า
ค่ะ ตัวปั่นใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ทำให้มันมีพลังงานขึ้นมาเอง
อ๋อ อีกทั้งเนาะยังช่วยลดโลกร้อนด้วยเนาะพี่ฟ้า
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วเรายังทำให้ร่างกายนะคะแข็งแรงค่ะ
แรงค่ะ ใช่ ออกกำลังกายด้วยนะคะอีกโดยไม่ต้องเสียเงินสักบาทหนึ่งเลย อีกทั้งยังได้พลังงานไฟฟ้ามาใช้กันด้วย และสำหรับวันนี้นะคะ พวกพี่ก็ต้องขอขอบคุณน้องเบนซ์เป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับจักรยานผลิตไฟฟ้านะคะ
ใช่แล้วค่ะ และเรานะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบา
บาย
ย